รกมากเลย
เราก็จะมาไล่หนูนะท่านผู้ชม
เนี่ย ทำเก่ง
ไล่หนู ปกติเคยแต่ไล่นกไล่ไก่ไล่ ปลา ไล่หนูเคยมีที่ไหน FC
นี่แหละครั้งแรก
นี่แหละ
เดี๋ยว ไปดูไม่เชื่อ
นี่นะเดินไล่นะท่านผู้ชม
ไปดิ โอ้ยลงมาแล้ว
เจ้ามันคือไหมเนี่ย นกนกนก
อยู่
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยจะได้หรือเปล่าลุ้นลุ้นลุ้น เมื่อวานเรา ไม่ได้ใส่บ่วงมันวิ่งสนั่นเลย วันนี้ไม่มีแม้แต่เงา
ไม่แต่เงา
พอเราใส่บ่วงปุ๊บมันรู้เลยมันไม่วิ่งเลย
มาฉลาดเนาะ
เอาไว้นี่แหละเดี๋ยว
<coughs>
เอาไว้ไล่พรุ่งนี้
เอ๊ะ เลยทางสีป่ะทางสีเลย ทางสีมีป่ะ
เนี่ยเหรอ ลงดิ ลงไปแล้ว
หนูขุดใหม่ๆนะฮะ โอ้ที่มีอยู่เลย
จริงๆก็ไม่มีเหมือนกันเนาะ
แต่ได้ไอ้
มันรู้แล้วล่ะว่ามันต้องเข้ารูแล้ว
เดี๋ยวให้ก็ได้ <coughs> ไอ้ที่ มีหนูพุกแล้ว เห็นมีหนูพุกแล้วตอนนี้ มีสายด่วนแจ้งมาว่ามีหนูพุก
เหรอ
บุหายไปหนึ่งวะ เอ็มบุหายแล้ว
ใส่เมื่อกี้บ่วงหายแล้ว ได้แล้ว
เสียแรงลืมมัน
ใส่เมื่อกี้นี่เองนะ FC บ่วงหายเสียแล้ว
มีหลักสั้นๆอ่ะ โอ้นี่โอ้ติเลยเว้ยต้องไป พอ
ไป สรุปไม่ได้หนูนะ FC ไล่หนูไม่สำเร็จ นะท่านผู้ชม
หนูเยอะหนู
หนูเยอะเนาะ
แต่มัน
แต่มันไม่ได้
ไม่ได้
ไม่เป็นไรเราก็ ไปดูอันอื่น เราใส่บ่วงไว้ตรงโน้นนะ FC เราจะไปลุ้นกันว่าได้หรือเปล่า
ไม่จี้เหรอ
รู้หมามาด้วยทำไมเนาะ
จี้ไปจี้
ไป ไอ้หลงมาทำไมนี่ พวกหมานี่ รู้จะมาทำไม ไอ้หลงหยุดเลย
อย่าทำให้ฉันรำคาญมากกว่านี้ลงนะ
ไอ้หลง
โอ้ มีชนนะแต่เรื่องนี้
มีแต่ชนบ่
เออ นี่ชนนะใช่ไหมบุงไปหมดเลยนี่ ไม่
มีแต่ชนนะ FC ไม่มีได้เลย
เออ
ชนนี่คือพอมีให้เห็น
ชนแต่มัน
ชนอีกไหม
ไม่รู้ตัวนี้หายวะ นี่เหรอ ชนตัวนี้ อันนี้ก็ไม่ชนไม่มีเลยไม่ใช่ไม่ชน เอ๊ะ
ไม่มีหนูเลย
เออ
ถ้าเราใส่เยอะๆเยอะๆไม่ค่อยได้เนาะ
เออ
ต้องใส่จริงจังเนาะ ต้องใส่เราต้องไปใส่ตรงนู้นบ้างแล้วล่ะตรงที่เราได้เพราะนั้นอะมันยังเหลือเยอะอยู่
เยอะ
เนาะไปรุมใส่ตรงนั้นเลยเนาะตอนเย็นนี้เนาะ
ไอ้ลูกนี่เยอะหนูเนี่ยจน เราพูดถึงหนูเยอะจริงอ่ะ แล้วมันไม่เข้าเป็นอะไรไม่รู้มัน แล้วมันก็กลัวนะ ไม่ว่ากันหรอก
นี่ฮะ FC หนูเยอะจริงแต่ว่ามันไม่เข้า
ก็ หายหมด
หนูเยอะแต่ไม่ค่อยเข้านะพี่น้อง
นี่ใช่บนทางดูทางจน โล่งเตียนเลย ดูดิ
ทางมันเยอะอยู่
หรือว่าลูกมันวะเนาะ เป็นได้ลูกมันเนาะ
มันอาจจะเป็นลูกมันวิ่งมันไม่โดนเข้าบ่วง เพราะหัวมันเล็กไง เป็นไปได้อาจจะเป็นลูกมันใน FC ถ้าลูกมันจะไม่ค่อยติดบ่วงนะ เพราะหัวมันเล็กมันจะไม่เข้าบ่วง โอ้สรุปก็น่าจะยังไม่ได้นะ FC เพราะว่ามันเหลืออีกนะ แต่ยังไม่ตัดสินก็ได้เดี๋ยวมันเหลืออีกอยู่ เหลืออีกอยู่ก็ประมาณ3-4ตัว ท่านผู้ชม ใส่บ่วงหนูพี่น้องเอ้ย เก็บเอาเก็บเอา
หากินคนปลาก็ได้ ละอะไรข้ออะไร
ไม่มีอะไรเลยพี่น้อง ดูมีแต่หมา วิ่งเล่นสนั่นหวั่นไหว นู่นไอ้จุจีมาสมทบแล้วนู่น
พอเลยพอเลย
ไอ้จุจีมึงมาทำไมนี่
มาช่วยเลยเพราะว่าหมาก็มากวนเธอนี่แหละ
<laughs> บ่นให้หมาแล้วล่าสุดใน FC
เดี๋ยวย่างหมาเลย
เอาตายแล้วจะย่างหมากินเสียแล้ว
โอ้แต่แล้วก็ไทยเลย
ฮะ
ไทยเลยวะ
เขาไถแล้ว บ่วงเรามันจะไม่หักหมดแล้วบ่ ล่าสุดตรงโน้นเขาไถนาแล้วนะ FC แปลงที่ใส่บ่วง เขาไถนาแล้วนะฮะเพราะว่า เราใส่ไว้แต่เมื่อวานเนาะ นะตีลังกาเลยพี่น้องบ่วงหนู หาจีจี้ไปสมทบแล้ว ผมรู้มันไม่ได้แล้วผมก็เลยไม่ลงไปดูนะ FC จะต้องใส่แล้วก็ไปยามตอนกลางคืนด้วยแล้วก็ยามตอนเช้า มันจะได้ถ้าใส่ทิ้งไว้ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยได้นะ FC เหมือนมันจะรู้ทัน ถ้าใส่ทิ้งไว้นะ อันนี้เราใส่ทิ้งไว้ตั้งแต่เมื่อ2 วันที่แล้วนะ FC มันก็เลยอาจจะรู้แล้วว่าตรงนี้เป็นกับดักมันก็เลยไม่เข้านะพี่น้อง ต้องใส่สดๆเลยนะพี่บ่าว ถ้าเป็นไปได้เราใส่ช่วงค่ำๆเลย
ใส่ไล่เนาะ
ใส่แบบไม่ให้มันรู้ตัวว่ามีกับดักตรงนี้อ่ะ ถ้าใส่ทิ้งเอาไว้ค้างวันอ่ะข้ามวันเนี่ยอาจจะยากหน่อย นะฮะโอเคครับผมก็สรุปไม่ได้นะพี่น้องสวัสดีครับ